เนี่ย ไอ้แม่เหี้ยดิเหี้ย
เฮ้ย อะไร
เฮ้ย
อะไร
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไร
ไอ้ก้าแม่งอันนั้นว่ะกาก้าแม่งแก้ไขปริศนาว่ะทำ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะ เอา
นี่ไง
เอาเป็นศพไปแล้วอ่ะ
แก้ไขไว้ไอ้สัส
แล้วต้องแก้ปริศนายังไงอ่ะ
เฮ้ยอยู่ดี อะไรวะ อ่า
เก็บปลาดีกว่าปลานี้ตายมาสักพักแล้ว ฉันอาจจะ <laughs>
<laughs> ไม่ใช่กูเลยท
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรมันอยู่บนนั้นน่ะ
เอาเอาเอา อ๋อมันอ๋อเอ้ยนี่ไงเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
โอเค
What the fuck เอ้ คือ
ำเฮ้ยเอา
อ้าว
อ๋อโดนแทงเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว
อ๋อ
เอาพวกมึงเป็นอะไรกัน
โดนแทง ก็ตั้งไง
เฮ้ยตาม หน้าคนเรามันเล็กขนาดนี้
อ่า ทำไมมันรอเฮ้ยขอรอดิ
เฮ้ย ตื้อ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 
อ่า
เออเดี๋ยวไอ้เราไม่อยาก
เฮ้ย
เอาวัด
อะไรวะ
ในขณะที่พวกเรากำ
มันเกิดอะไรขึ้น
ลังเล่นสนุก
อ่า
มันไม่มีอะไร
อ๋อ
สนุก สัตว์ไอ้เหี้ย
แม่งเดินลงมาจากบันไดแล้วบีบคอกูเลย
เดี๋ยวกูเห็นไอ้ทำกูเห็นไอ้ทำนึกว่าผีไอ้เหี้ย
เมื่อกี้แม่งวิ่งลงมาใช้ nanomachine อัดหน้ากูเต็มเลย ได้โปรดอยู่เธอทีตำรวจนั้นก็ไม่สามารถช่วยได้แล้ว
เดี๋ยวนะ
อ้าวแม่เย็ด
พวกมึงหายไปไหนกัน
เข้าประตูข้างหลังมึงอ่ะอ๋อมีเวลา10
เฮ้ย
วิให้วิ่งหนี
กูไปก่อนละ
อะไรวะ เชี่ยมีกับดักด้วย
ไปก่อนละ
ไอ้ก้าวเมื่อกี้มึงเกือบโดนขวานสับหัวแล้ว
เอ้าเอ้า
อะไรอ่ะ ไอ้มันมีปืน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  บางทีโอ๊ยผีมันมีปืน
ผีมีปืน
เฮียมาแล้วไอ้กะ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 
ไอ้เหี้ยมัน ตอนที่สุดมันตอนที่สุดมันตอนที่สุด
อะไรมันจะน่ากลัวไปกว่าผีมีปืนวะ
มันตอนที่สุด อย่านะ
ไอ้เฮียผี
เฮ้ยอ้าว
สวัสดี
เกือบแล้ว
สวัสดีครับน้องลากหัวคมคม
เฮ้ยคมจังอ่ะ
เฮ้ยเราย่อแอบมันได้เว้ยพวกมึง
จริงเหรอ
ไหน
เมื่อ
ว่าไงวะ
กี้กูย่อแอบหลังโซฟามันไม่เห็นกู
โอ้ย
ใช่เหรอวะไอสัตว์กูย่อแอบกลางพื้นมัน
แล้วมึงย่อแอบกลางคืนมึงคิดว่ามันจะหลบให้มึงไหมล่ะไอ้เชี่ยนี่
โอ้
เชื่อกูเจอกูเจอเฮ้ย
ทำไมต้องเป็น
เสียง
ทำไมต้องเป็นผีที่มีปืนวะ
เฮียเสียงปืนโคตรแน่นเลยอ่ะ กูอยู่ตรงไหนวะเนี่ยกูอยู่แอม
ไก่
คมคม
ที่จริงแล้วกูยิงที่จริงแล้วกูเป็นคนยิงมึงเองเว้ยไก่
คมจัง
ไอ้ ปา ป
เต็มกระบาลกูเลยเฮีย
โอ้
อะไร
พ่อมึงไงสัตว์
มันเลยมุดได้ไอ้เหี้ย
อ๋อต้องเปิดท่อตรงนี้
แล้วมัน
ไอ้การีบไปเร็ว
เดี๋ยวนะมึงเป็นผีแล้วมึงมีมึงอุ้ย
ต้องไงต่อ
มึงเป็นผี มึงเป็นผีแล้วมึงมีปืนนี่เหี้ยเกินไปเปล่า
มันตัดมากูแค่ไหนกูดู ไอ้
เอลวินอยู่ไหนวะ
ทำไมต้องมีปืนวะ
คมคม
เฮ้ยเฮ้ยล็อกเกอร์เป็นที่ปลอดภัย
มันจะมีอะไรนะมันจะมีอะไรน่ากลัวไปกว่าผีระยะไกลเว้ยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ครับ
ล็อกเกอร์เป็นที่ปลอดภัยเลยโอ้ย ไอ้กาโดนยิงไปแล้ว
มันจะมีอะไรน่ากลัวไปกว่าผีระยะไกล
ไอ้พวกเรารอดเหรอ
กูอยู่ในล็อกเกอร์ไก่ทำที่เสียงผีตุ้มตุ้มตุ้ม
มึงยิงแม่นเนี่ยมันยิงโคตรแม่นเลยเว้ย
ไม่ตาย
เฮ้ย
กูยังไม่ตายไอ้สัตว์กูยังอยู่กับมึงเนี่ย
อะไรวะ
คิดว่าเอ้ย
เฮ้ยปิด
โอเค กูยังไม่ตายโอเค
โอ้ย
เฮ้ย
เสียงปืนใกล้มากเลยฮะ
อุ้ย อุ้ย
ทำ ทำเฮ้ยทำมาอยู่ข้างหน้าห้องเรา
อุ้ย อุ้ย อ่า
ไอ้เท้ากล้ามึงไม่หนาวพอได้แค่กระสุนปืนเหรอวะ
เดี๋ยวนะ